สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลถ้าใครทราบลัคนาสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณที่ทุกท่านกรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นการดูดวงนะคะที่อาจารย์วางผังดาวไว้นะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าเดือนกันยายนดวงชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นยังไง อ่าลัคนาตุลราศีตุลนะคะ ดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งณตอนนี้นะคะดาวพระศุกร์โคจรอยู่ที่ราศีกรกฎ ภพเรือนคำว่ากัมมะ กัมมะแปลว่าในเรื่องของการงานความรับผิดชอบเรื่องของอ่าภาระหน้าที่เรื่องของการเรียนก็ได้นะคะ ช่วงนี้ตัวท่านก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะค่อนข้างแบบงานหนักงานเหนื่อย เล็งกับดาวพระเสาร์อยู่ ซึ่งเป็นเกษตรใน ภพคำว่าพันธุนะคะ เล็งกันแล้วมีพระเกศกระตุ้นกระตุ้นดาวเสาร์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเล็งกันอย่างนี้ก็จะทำให้งานของท่านเยอะ ยิ่งดาวพระเสาร์ด้วยนะคะ ก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวมากขึ้นด้วยในภพคำว่าพันธุความรับผิดชอบที่ท่านดูแลคนในครอบครัวอยู่ก็ได้ ชาวราศีตุลก็เป็นราศีตาช่างเป็นราศีแห่งความยุติธรรมความถูกต้อง อ่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบใน หน้าที่การงานในตัวเองอยู่แล้ว เป็นคนที่ อยู่ในเขาเรียกว่าศีลธรรมจริยธรรมเป็นอย่างดีนะคะ ช่วงนี้ท่านก็อาจจะหนักเหนื่อยมุ่งมั่นกับการงานมากๆนะคะ เรามาเริ่มดูดาวย้ายนะคะ วันที่สองกันยายนเนี่ยจะมีดาวย้ายอยู่หลายดวงนะคะ อ่าก็ประมาณสองดวงละค่ะ ก็คือดาวตัวตนของท่านเลยนะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยแหละค่ะที่จะย้ายจากราศีกรกฎมาที่ราศีสิงห์นะคะ ซึ่งการย้ายมาที่ราศีสิงห์ จากเรือนกัมมะมาจาก จากภพเรือนกัมมะมาที่ภพเรือนคำว่าลาภะ คำว่าลาภะเนี่ยก็ให้ความหมายที่ค่อนข้างแบบว่าดีเด่นมากขึ้น คือไม่เหนื่อยเท่ากับเรือนกัมมะ ลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าโชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆนะคะ คล้ายๆกับราชาโชคเลยนะคะ ก็คือแต่เขาเข้ามาตรงนี้เขาได้คู่สมพลนะคะ คู่สมพลกับ พระอาทิตย์ที่เป็นเกษตรอยู่บ้านของตัวเองในตำแหน่ง ภพเรือนลาภะนะก็คือโชคลาภลาภลอยนะคะ ไม่ว่าจะลาภลอยหุ้นหวยลอตเตอรี่หรือลาภลอยจาก การได้เพราะความเสน่หา คนรักคนเมตตาผู้ใหญ่เมตตาคนรักคนเมตตาท่านโอ้อันนี้โอเคมากๆปังมากๆนะคะเสี่ยงโชคก็ได้ง่ายๆด้วยนะคะเพราะว่าอยู่เรือนคำว่าลาภะเป็นมุมโยกหลังลัคนาอ่าถือว่าให้คุณมากมายนะคะ ได้แบบแบบไม่คาดคิดก็ได้นะคะ อ่าเพราะว่า ดาวพระศุกร์ครองเรือนมรณะและมีพระอังคารอยู่ พระอังคารมีพระราหูอยู่เห็นไหมคะบุตตะเป็นการเสี่ยงโชคได้บุตตะ นะคะปัตตนิปัตตนิมาอยู่มรณะเนี่ยค่ะดาวจะถึงกันแล้วก็มี ยูเรนัสมฤตยูมากระตุ้นให้พระอังคารเนี่ยนะคะมีการเคลื่อนไหวของดวงมากขึ้นและเป็นเรือนของพระศุกร์พอพระศุกร์มาอยู่ลาภะพระอังคารเป็นมิตรภาพกับพระศุกร์ก็จึงทำให้เรื่องของเงินกระดุมพระพระอังคารเจ้าเรือนกระดุมพระด้วยไหลเวียนมากขึ้นการเงินเข้ามายิ่งพอพระศุกร์โคจรมาที่ภพลาภะเนี่ยโชคลาภเข้ามาแบบไม่ขาดสายสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นช่วงที่ปังมากๆของท่านเลยนะคะแล้วยังมี วันที่สองด้วยนะคะ ยังมีดาวพระพุธมาเสริมอีกพระพุธเดินย้อนหลังนะคะพักองศาอยู่ที่ราศีสิงห์ได้คู่ ธาตุน้ำแล้วก็ได้คู่วิชาการอันนี้ได้คู่สมพลเห็นไหมคะว่ามันสุดยอดดีก็ยิ่งไปเสริมในสิ่งที่อาจารย์พูดตะเกียโชคลาภลาภลอยได้แบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะเป็นสิ่งที่ดีมากๆสุภะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้ท่านได้แบบไม่คาดคิดวินาศลาภะนั่นเองนะคะหรือใครไปยื่นเรื่องเอกสารครั้งที่ผ่านมาไม่ผ่านพอพระพุธ เดินย้อนกลับมาที่ราศีสิงห์ภพลาภะเอกสารผ่านแล้ว ท่านต้องการไปต่างประเทศ นะคะสุภะลาภะได้รับความสำเร็จคนรักอุปถัมภ์ค้ำจุนท่านค่ะนะคะในมุมดาวความรักคือดาวพระอังคารแต่อยู่เรือนมรณะอย่าลืมนะคะพระอังคารก็ยังมาถึงพระศุกร์อยู่ดี นะคะเพราะพระอังคารอยู่เรือนของพระศุกร์ก็ต้องให้ผลมรณะ ทางไกลต่างประเทศเนี่ยท่านก็เดินทางไปได้ละ มฤตยูก็ไปแบบไม่คาดคิดเห็นไหมสิ่งที่คิดว่าจะไม่ได้มันก็ได้เกิดขึ้นใครมีคดีความฟ้องร้องคิดว่าเฮ้ยจะรอดไหมชนะไหมชนะค่ะ อ่า ก็คือคุณธรรมต้องอยู่กับคนมีคุณธรรมนั่นเองนะคะถ้ามุมดาวอาจารย์จะมองประมาณนี้นะคะใครที่โสดอยู่ก็มีเกณฑ์ความรักเข้ามานะคะดาวพระราหูมาจากเรือนบุตตะเล็งอยู่นะคะแต่คนที่เข้ามาเนี่ยนะคะพอพระอังคารเจ้าเรือนปัตตานีมาอยู่มรณะ อาจจะเป็นคนละจังหวัดกับท่านหรือเป็นคนมีตำหนิมาก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะคนเรามันมีเรื่องราวความหลังได้แต่เขาต้องเคลียร์กันเรียบร้อยไม่มาคาราคาซังให้ท่านต้องปวดหัวอย่างแน่นอน ที่ใครจะมีเข้ามาใหม่ๆนะอาจจะเป็นพวกสังคมใหญ่ๆพวกนักร้องนักแสดงนักการเมืองหรือชาวต่างชาติก็ได้ ที่จะเข้ามาในภพคำว่ามรณะความรักนะคะก็จะประมาณนี้โอเคค่ะพอวันที่สิบเจ็ด ดาว ดาวอาทิตย์ค่ะโทษทีดาวพระอาทิตย์ย้ายมาที่เรือนวินาศนะแต่เขายังแลกเรือนกันอยู่กับดาวพระพุธนะเพราะฉะนั้นพอลาภวินาศนะคะก็อาจจะแปลว่าท่านอาจจะนำเงินไปลงทุนทำอะไรบางอย่างไหม นะคะ อ่าคือดีนะอาจารย์มองถ้าดาวเขาเดินแบบนี้อย่านึกว่าเฮ้ยเราจะเราจะมีเกณฑ์ใช้เงินจ่ายเงินด้วยเรื่องอะไรอันนี้เราต้องทำเป็น เขาเรียกว่าทำตามดวงตามดาวก็ได้นะคะเพราะว่ากระดุมพระท่านอยู่มรณะ อ่าเจ้าเรือนมรณะเป็นเจ้าเรือนของ ดาวเจ้าเรือนคือพระศุกร์มาอยู่ลาภะและกลุ่มกับพระพุธพระพุธมาจากเรือนวินาศเห็นไหมฮะแล้วพระอาทิตย์เนี่ย ถ้าใครตามบางบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์พูดเยอะพูดเรื่องดวงดาวเพราะว่าอะไรมันต้องมีที่มาที่ไปว่าเฮ้ยมันถึงกันแบบไหนมายังไงอ่ามันช่วยเหลือกันยังไงอ่ามันแลกที่อยู่กันแลกบ้านกันอย่างเงี้ยมันก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว นะคะอ่าเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าท่านอาจจะนำเงินไปลงทุนมาวินาศนะคะวินาศดาวการเงินดาวพระอังคารอยู่เรือนของพระศุกร์อย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะท่านต้องวางแผนช่วงพระอาทิตย์ย้ายอาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะก็ได้อ่าใช้จ่ายกับการลงทุนก็ดีหรือไม่ท่านอาจจะ มีเกณฑ์ที่ซ่อมบ้านซ่อมบ้านก็ได้ นะซ่อมบ้านซ่อมที่อยู่อาศัยอะไรหรือ เป็นเกณฑ์ที่จะทำธุรกรรมเรื่องของการเงินนี้แหละหรือเอาเงินไปซื้อประกันอะไรก็ว่าไปมันเป็นเกณฑ์จ่ายเงินแต่จ่ายเงินแล้วทำไงจ่ายแล้วมันได้ผลประโยชน์ ได้ สิ่งที่เราลงทุนไปจะได้กำไรเนี่ยเราต้องมองมุมตรงจุดนี้ด้วยนะคะเพราะว่าอะไรยังมีพระหัสเล็งกับพระอาทิตย์ที่จะช่วยเหลืออยู่ถึงแม้จะเป็นเรือนอรินะคะแต่เรือนอริ อริมันคือปัญหาอุปสรรคแต่ปัญหาอุปสรรคนี้จะไม่ถึงขั้นรุนแรง ถ้ามีอะไรก็มีความช่วยเหลือเพราะเป็นดาวที่เป็นมิตรต่อกันแค่ช่วงเนี้ยช่วงตั้งแต่สิบเจ็ดเนี่ยท่านมีเกณฑ์จ่ายเงินออกมีเกณฑ์ลงทุนอาจารย์แปลประมาณนี้นะคะเพราะยังช่วยนะถือว่าเป็นเกษตรย่อยนะคะดาวแลกเรือนกันนั่นเองนะคะแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะดาวพระศุกร์ เดินมาที่ภพวินาศค่ะตัวท่านเองมาอยู่เรือนวินาศอ้าวแล้วเป็นยังไงอาจจะแปลว่าท่านมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่อาศัยย้ายงานย้ายบ้านหรือมีเกณฑ์เดินทางไกล แบบปุบปับไปไม่ได้อ่าเขาเรียกว่า วางแผนล่วงหน้าอยู่ๆก็ไปก็ได้นะคะอาจจะอยู่ไปดูงานต่างประเทศมันก็เป็นไปได้คนเราเฮ้ยไม่ได้คิดอยากจะไปหรอกบางคนก็ กลัวการเดินทางยิ่งเรื่องของโควิดก็ยังไม่ได้ว่าหายใช่ไหมก็จะค่อนข้างแบบไม่อยากไปไหนไกลๆแต่แล้วมันมีเหตุต้องไปอ่ะ อ่านะคะเพราะตัวท่านเข้าเรือนวินาศนั่นเองแต่มองมุมดีอีกอันนึงนะคะคำว่ามรณวินาศมันก็แปลว่าศัตรูอุปสรรคนั่นนะมันน้อยลงละใครที่เป็นศัตรูกับท่านเขาก็แพ้ภัยตัวเองเขาก็ไม่มาคิดอะไรอะไรกับท่านนั่นก็ในในมุมดีเหมือนกันนะคะในแบบนี้ก็เป็นคู่สมพลกันนะคะแต่ยังไงอาจารย์ก็ยังเป็นมองว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่ถ้าท่านอยู่วินาศอย่างเงี้ยท่านทำอะไรโดยเฉพาะการเงินมีเงินนะคะก็อย่าให้ใครรู้เก็บเงียบๆไว้นะคะไม่งั้นจะมีคนมาขอหยิบยืมกับชาวราศีตุลก็ได้นะคะก็คือทำอะไรคำว่าวินาศก็คือทำแบบปิดบังก็ดีทำแบบที่ไม่ต้องให้ใครเขารู้นะคะอ่าคือเขาเรียกว่า ทำตัวเองให้อยู่แบบอ่ามีนิ่งๆอะค่ะไม่ไม่ไม่มีเออกระเริกอะจะดีที่สุดนะคะในมุมคำว่าวินาศนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ